ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 5 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ ทีมไทยเตรียมที่จะลุย AFF แถลงข่าวเปิดตัวศึกลูกหนังรายการใหม่โดยกันนี้ทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลนะฮะแห่งเอเชียหรือว่าทางด้านของ AFF แถลงข่าวเปิดตัวศึกลูกหนังรายการใหม่ The Shopee Cup นะฮะหรือรายการแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนคัพแชมเปี้ยนชิพหรือการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งอาเซียนโดยทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์สโมสรแห่งอาเซียน AFF เนี่ยจะนำทีมสโมสรชั้นนำของอาเซียนจำนวนกว่า 14 สโมสรเข้าร่วมการแข่งขันใน 40 นัดโดยโปรแกรมการแข่งขันจะสอดคล้องกับความเคลื่อนไหวระดับภูมิภาคตามช่วงไปทีมยุโรปนะฮะซึ่งการแข่งขันจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 17 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเนี่ยจะเริ่มรอบคัดเลือกช่วงเดือนกรกฎาคมที่ถึงนี้จากนั้นจะในรอบแบ่งกลุ่มจะแข่งขันกันระหว่างช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 จากนั้นในรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันกันในช่วงเดือนเมษายนปี 2025 และรอบชิงชนะเลิศจะมีขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2025 นั่นครับโอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่าแข่งกันข้ามปีกันเลยนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าที่ว่าแบบนี้จะจัดลำดับอะไรยังไงต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ญี่ปุ่นชี้ชัดสาเหตุที่เกาหลีใต้ต้องชนะจีนโอกาสในทีมชาติไทยในการเข้ารอบในครั้งนี้โดยญี่ปุ่นนะฮะผมบอกเปิดเผยสาเหตุชัดเลยว่าเกาหลีใต้ต้องชนะจีนโอกาสที่ทีมชาติไทยจะเข้ารอบในครั้งนี้โดยสื่อญี่ปุ่นรายงานข่าวถึงสถานการณ์ในการคัดบอลโลกโซนเอเชียที่ผ่านไปแล้วมากถึง 4 นัดและเหลืออีกเพียงแค่ 2 นัดสุดท้ายต้องตัดสินทีมเข้าสู่รอบ 3 โดยสื่อญี่ปุ่นมองว่า 2 นัดสุดท้ายของเกาหลีใต้ซึ่งมีคิวที่จะพบกับสิงคโปร์จีนและพวกเขาเองนั้นจะเดินหน้าเก็บชัยชนะทั้งหมดรายงานข่าวจากทางสื่อญี่ปุ่นระบุต่อไปอีกว่าเกาหลีใต้กังวลใจว่าอาจจะต้องเจอกับญี่ปุ่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหากว่าอันดับโลกร่วงในครั้งนี้ โดยทีมชาติเกาหลีใต้กำลังกังวลว่าพวกเขาจะต้องเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นในทีมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหลังจากที่อันดับโลกของพวกเขานั้นอาจจะร่วงลงมาอยู่ในโถที่ 2 ซึ่งจะทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะต้องเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นหรืออิหร่านในรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายปัจจุบันทีมชาติเกาหลีใต้นั้นรั้งอันดับที่ 22 ของโลกตามหลังทีมชาติญี่ปุ่นและก็งานนี้อิหร่านที่รั้งอันดับ 23 และก็ 21 ตามลำดับโดยทีมชาติเกาหลีใต้นั้นมีโปรแกรมจะลงเล่น 2 นัดติดต่อกันกับสิงคโปร์และก็จีนในช่วงเดือนมิถุนายนขณะที่ทีมชาติออสเตรเลียจะลงเล่น 2 นัดกับด้านของบังกลาเทศและก็ปาเลสไตน์ โดยอันดับโลกของทีมชาติเกาหลีใต้และก็ออสเตรเลียนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางนี้ขึ้นอยู่กับทางด้านผลการแข่งขันเหล่านี้โดยในรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 จะมีการแบ่งกลุ่มนะฮะด้วยการตัดสินจากอันดับฟีฟ่าในครั้งนี้ซึ่งคาดการณ์กันว่า 2 อันดับแรกจากเอเชียจะเป็นญี่ปุ่นและก็อิหร่านอย่างแน่นอนส่วนทีมชาติเกาหลีใต้และก็ทีมชาติออสเตรเลียจะแข่งขันกันเพื่อจะชิงตำแหน่งที่เหลืออีก1ตำแหน่งโดยทีมชาติเกาหลีใต้จำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะที่เหลือ2นัดในการเผชิญหน้ากับสิงคโปร์และก็จีนซึ่งนั่นส่งผลต่อทีมชาติโดยตรงกับโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปของทีมชาติไทยของทางด้านมาซาอิชิอิในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้งงสุดงงเหมือนกันเมื่อเวียดนามเล็งนิชิโนะอดีตกุนซือช้างศึกในการคุมทัพโดยสื่อเวียดนามรายงานข่าวนว่าดาวทองเล็งเป้าไปที่อากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นเคยเป็นอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยเข้ามาคุมทีมชาติชุดใหญ่ในครั้งนี้โดยทีมชาติเวียดนามที่เพิ่งประกาศแยกทางกับเฟลิป ทูซิเย่เฮดโค้ชชาวฝรั่งเศสหลังพาทีมแพ้ไปกลับทั้งเหย้าและก็เยือนต่อทางด้านอินโดนีเซียใน2เกมล่าสุดของศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกรอบ 2 กรุ๊ป F ล่าสุดนั้นดันเวียด .vn สื่อเวียดนามรายงานข่าวนะว่าทัพดาวทองเล็งอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นเคยเป็นอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยเข้ามาคุมทีมซึ่งตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าคณะกรรมการบริหารสมาคมฟุตบอลเวียดนามหรือว่า VFF อยากจะได้กุนซือรายนี้เข้ามาคุมทีมมากถึง 60% เลยทีเดียวนะโอ้โหเป็นว่างานที่ท่านได้มานี่มีเฮแน่นอนนะครับบอกได้เลยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าแนวรับประชันมังกรโพสต์ถึงจังหวะประชันหน้าวันชัยจารุนงครานในเกมไทยลีก 2023 นัดที่ 23 โดยทางด้านของชนธารเข็มดีกองหลังราชบุรี FC โพสต์ชี้แจงถึงช็อตที่ตนและก็วันชัยจารุนงครานแบ็กซ้ายจากทางด้านของทรูแบงคอกกระทบกระทั่งกันในเกมพร้อมกับยืนยันว่ามันเป็นอารมณ์ในเกมและมันคือวิถีของฟุตบอลในครั้งนี้ โดยงานนี้ในเกมดังกล่าวเนี่ยราชบุรี FC เปิดบ้านพ่ายทางด้านของทรูแบงคอกไป 1-2 ในศึกไทยลีก 2023 นัดที่ 23 เมื่อวันที่ 4 เมษายน หลังจบเกมชนธารเข็มดีได้โพสต์ข้อความบอกว่ามันโคตรจะตลกเลยที่บางคนเนี่ยพยายามทำจะให้ผู้เล่นดูไม่ดีทีมเราทั้งสองทีมต้องการที่จะชนะบางครั้งอารมณ์มันก็อาจจะมีหงุดหงิดกันบ้างนี่แหละครับวิถีฟุตบอลหลังจากเกมจบลงผมก็ได้เดินไปหาพี่วันชัยจากทีม BU เราได้พูดขอโทษและก็จับมือกันและพยายามจะชนะในเกมวันอาทิตย์นี้เจอกันครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทางราชบุรี FC จะบุกไปเยือนชลบุรี FC ในศึกไทยลีกวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน เวลา 18:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play Television และก็ทรีบอร์ดแบนกิก้าทีวีในครั้งนี้นะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนี่เป็นแค่เดือดในเกมเท่านั้นนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับยอมโดนใบแดงดีกว่าแข้ง FC โซกอดขาคู่แข่งแน่นไม่ให้ไปเข้าไปทำประตูในครั้งนี้ โดยงานนี้เลบินซูรากานารับของ FC โซลงทุนกอดขาวิกเตอร์การาเบียวดาวเตะกังวอนเพื่อจะไม่ให้ทีมเสี่ยงเสียประตูหลังจากที่ตอนแรกเจ้าตัวเล่นพลาดเองซึ่งสุดท้ายเขาก็ได้รับใบแดงจากช็อตนี้เรบินซูรากากองหลังชาวอิรักของ FC โซถึงขั้นกอดขาวิกเตอร์การาเบียวแนวรุกของกังวอนเพื่อจะไม่ให้อีกฝ่ายลากบอลไปทำประตูในเกมเคลีก1หรือลีกสูงสุดของเกาหลีใต้นัดที่ต้นสังกัดของเขาบุกไปเยือนอีกฝ่ายวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมานัดดังกล่าวถือว่าเป็นการลงเล่นให้กับทางทีมในเมืองหลวงของเกาหลีใต้เป็นนัดที่ 2 ของเลบินซูรากานับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากด้านของบรัมมาโพคาน่าทีมในสวีเดนซึ่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 5 แข้งวัย 31 ปีรายนี้ได้ครอบครองบอลตรงกลางสนามแต่เขาทำพลาดจนทางด้านของการาเบียวปั๊มบอลแย่งมาได้ในขณะนี้ โดยจังหวะนั้นการาเบียวเองทำท่านะว่าจะลากบอลเข้าไปลุ้นทำประตูได้อยู่แล้วโดยที่มันไม่มีแนวรับคนอื่นของ FC โซอยู่ในแดนหลังด้วยซ้ำไปแต่ทาง เลบินซูราก้าเองตัดสินใจกอดขาของการาเบียวเอาไว้แบบแน่นนะฮะจนทำให้อีกฝ่ายวิ่งไปไม่ถึงลูกบอลแม้ว่าการาเบียวจะพยายามลากตัวซูราก้าไปด้วยก็ตามทีสุดท้ายแล้วกรรมการก็เป่าเป็นจังหวะฟาวล์และก็แจกใบแดงให้กับทางด้านของซูราก้าแต่มันก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าของอดีตนารับบุรีรัมย์เพราะ FC โซกลับบ้านด้วยผลเสมอ 1-1 ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นนะครับโอ้โหเป็นว่าการนี้ทุ่มสุดตัวเลยนะฮะนอกเกมก็เอาในเกมก็จัดให้เลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องไงจีนเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกสนามเหย้าชี้ชะตาทีมชาติไทยนะ โดยกันนี้ทางไบจิงจังเดรี่นะฮะสื่อของจีนออกมารายงานข่าวว่าเกมชี้ชะตาทีมชาติจีนจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ 5 วันที่ 6 มิถุนายนได้ทำการเลือกสนามการแข่งขันที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของช้างศึกในครั้งนี้กันแล้ว โดยงานนี้ทางด้านของสื่อดังกล่าวระบุว่าหากไม่มีอะไรผิดพลาดเกมที่จีนที่จะพบกับด้านของทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันกันที่เซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียมที่มีความจุ 60,000 ที่นั่งรองรับแมตช์ชี้ชะตาซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวนั้นอุณหภูมิความร้อนจะไม่สูงมากมายนักเดิมทีมีอีก2เมืองที่วางแผนที่จะใช้ที่ต้าเหลียนและก็ชิงเต่าสำหรับเมืองเซินจางเนี่ยเคยมีทางด้านของสถิติในการสำคัญที่ดีอย่างยิ่งนะฮะต่อฟุตบอลจีนเพราะเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาจีนเอาชนะโอมานไป 1-0 ที่สนามกีฬาบูรีเฮอะและก็เข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกปี 2002 เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมชาติจีนดังนั้นเซินหยางจึงกลายเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงสำหรับทางด้านของฟุตบอลจีนในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมก็มีการใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการช่วยนะฮะเพื่อให้ชนะทีมชาติไทยในครั้งนี้ให้จงได้และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by ETE Style ประจำวันที่ 5 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ